เออเผลอนิดนึงมองกล้องนิดนึง
ถามว่าคนเดี๋ยวนี้ follow ต้องการอะไร
เนยเป็นเมนอยู่ทุกคน
กระดุมกางเกงนั่นเป็นสไตล์หรือว่ามันไม่ไหวแล้ว
อ้าว ดีนะไม่ปลดซิปจริงๆผมมาดูปลดซิป
อยากนั่งตรงนี้
โอ้โห ปีนถึงปะล่ะ
มาเดี๋ยวเราอุ้ม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ Piglet and Twins นะคะ เราพาทุกคนมาเที่ยวคาเฟ่กันค่ะ
ใช่แล้ววันนี้นะคะ ก็เป็นวันที่อากาศร้อนมากๆ
เออ <laughs> ก็คือวันนี้นะคะเรามาอยู่ที่
ใช่
Trust Cafe and Studio นะคะ คือที่นี่เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนคาเฟ่กาแฟอาหารอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเขามีสตูดิโอแบบถ่ายรูปด้วย แล้วก็เป็นสไตล์แบบเรียบๆมินิมอลอะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเหมาะสำหรับชาวแก๊งที่ชอบถ่ายรูป
ใช่ สายมินิมอลทั้งหลาย แต่วันนี้แจมไม่ได้แต่งตัวมินิมอลนะคะฉันเป็น
อ่าไม่ทำการบ้านไม่ทำการบ้าน
ฉันเป็นยูนิคอร์นนี่อะให้บัตรเงินสด ห้าสิบ บาท บัตรเงินสด ห้าสิบ บาท อันนี้เป็นคูปองแบบว่าไปใช้เป็นส่วนลดซื้อน้ำกาแฟอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยปะ
เออเหมือนเกาหลีมาก
<laughs> สีแบบน้ำตาลน้ำตาล earth tone คุมโทนอะไรอย่างเงี้ยเขามีเมนูแบบว่าต๊อกบกกีรามยอนจะจังมยอน
ๆคอนดอก
มี corn dog ใครแบบเบื่อเบื่อใช่ไหมช่วงนี้เรายังไปต่างประเทศไม่ได้ก็แบบต้องมาหาพวกคาเฟ่หาบรรยากาศให้รู้สึกดีอะไรอย่างเงี้ย <laughs> พิกเล็ทชอบจัดจังมยอนมาก
แล้วก็เอาต็อกบกกีชีสค่ะ
March winds and April showers, romance will soon be ours, an outdoor
คือตอนกินอ่ะจะไม่อร่อยแล้วนะเพราะละลายหมดแล้วเพราะมัวแต่ถ่ายรูป เราหน่อย
เดี๋ยวเรากดให้เดี๋ยวเรากดให้
เราก็จะต้องหันตรงที่
แสงเข้า
แสงเข้าไปหาถึงเราค่ะ
จะได้หน้าสวยๆ
คนที่อยู่ตรงนั้น
อันหนึ่งสองสามนี่นี่ <laughs>
เพื่ออะไรอ่ะ เผยผิวไง
เวลาที่เราจะถ่ายรูปให้แบบดูสวยดูไม่อ้วนไม่ตันแล้วแบบขายาวอ่ะมันจะมีเส้นอยู่ในกล้องอ่ะแล้วเราต้องให้หัวเราอ่ะอยู่ในแบบอยู่ในตรงประมาณนี้จนถึงตรงนี้ห้ามอยู่ตรงบนเฟรมเกินหรือว่าแบบใกล้เกินถ้าสมมติอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยมันก็จะดูแบบอ้วนใช่ไหมมันต้องประมาณนี้อย่างงี้
March winds and April showers.
คือเดี๋ยวนี้คนเขาก็ชอบรูปแบบเป็นเซตต้องมีไกลเต็มตัวเห็นใกล้ครึ่งตัว close up อะไรอย่างงี้
ใกล้ เออเผลอนิดนึงมองกล้องนิดนึง
ถามว่าคนเดี๋ยวนี้ follow ต้องการอะไร ต้องการอะไรจากฉัน
เนยเป็นเมนอยู่ทุกคนต้องเข้าใจ
เดียวค่ะ เออ
เออเนยอันยอง
เออ เออ เลยอันยองยอง
ไอคนถ่ายอะยอง
ยอง
บางทีขี้เกียจย่อมีท่าอย่างงี้ด้วยนะ
อาหารเรามาแล้วค่ะ อาหารเรามาแล้วไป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 
<laughs> บางทีทำหน้าอย่างงี้
ตอนนี้เหมือนอยู่เกาหลีแล้ว
ใช่ปะ
กินเลย
happy แล้วนะเหมือนอยู่เกาหลี
จะถ่ายรูปหรือจะกิน
ต้องถ่ายรูปก่อน
หิววันนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะถ่ายแล้ว
เพราะว่าจะมากินที่คาเฟ่นี้
เราจะถ่ายแบบเราจะถ่ายแบบเร็วๆใช่ต้องเป็นมุม
ต้องมุมสูงได้เหรอ
มันก็จะเห็นหน้าตาของอาหาร
สูง กิ่งไม้ก็มา อ่ะ เอามาเลย อ่ะ
นั่นแหละจำจำจำขอขอทำ
ฮะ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 อ๋อ โอเค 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 อ่ะ
หิว สองสาม
ถ้าเราจะมาถ่ายรูปสวยๆ แนะนำว่าให้ถ่ายรูปให้เสร็จก่อน ค่อยมานั่งกิน
แล้วค่อยมานั่งกินพุงจะได้ไม่ออก
พุงจะได้ไม่ออก แต่คือทีเนี้ย เราหิวมากแล้วไง เราทนไม่ไหว เดี๋ยวค่อยไปคาแมวเอา กินก่อนแล้วล่ะนะ
เกรงใจสาวๆจังเลยอ่ะ
อะไร
เอ่อจาจังเมียนนะคะ อาหารโปรด
หิวอะไรไม่เท่ากับหิวกาแฟค่ะ
ไม่จริง
ร่างกายต้องการคาเฟอีน
ไม่ ร่างกายต้องการคาร์โบไฮเดรต หิวอะไรไม่เท่ากับหิวแป้ง
อร่อยจัง
ไหนถือไม่ไหวเลย ถือให้ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
เฮ้ยอยากกินอันนั้นน่ะ
ได้
อร่อยดี
พอเราถ่ายรูปเสร็จได้ story เสร็จอะไรเงี้ยเราก็เหมือนอิ่มแล้วล่ะค่ะ
อ่ะ
อิ่มทิพย์
อ่ะ
อืม อืม
ไม่เราอร่อยมากเลยผม
ผมอร่อยอะ
ผมอร่อย
กระดุมกางเกงนั่นเป็นสไตล์หรือว่ามันไม่ไหวแล้ว
อ้าว อ้าวเวลาเรากินเราต้องปลดกระดุมสิคะ
<laughs>
ดีนะไม่ปลดซิปคุณจะหมดกระดุมปลดซิปด้วย
อาหารมันจะได้ไหลลงเข้าไปในแบบลำไส้ผ่านลำไส้ใหญ่ลำลงไปลำไส้เล็กอะไร
เรื่องสุขภาพแบบเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นน่ะเราต้องปลดกระดุมปลดซิปเราจะได้ช่วยให้ระบบย่อยอะทำงานน้อยลง
ตอนนี้นะคะเรากำลังจะหามุมถ่ายรูปซึ่งมันมีทุกมุมเลยก็เลยไม่รู้จะเอามุมไหนก่อนอันดับแรกอยากมุมไหน
คือยืนตรงเนี้ยยืนตรงเนี้ยตรงกลางตรงเนี้ย
อย่างนี้ยังได้เลยอะค่ะ
ก็ยังได้
เรารู้แล้วอะไรดี ถ่ายรูปก้อนหินจ้า
วันนี้ก็ดูรู้ว่านี่ชีไม่ทำการบ้านมานะคะ
ชมพูเป็น
ชีไม่ทำการบ้าน
เอาตรงนี้ก่อนดีกว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ยอะ
เออตรงนี้
วิธีทำให้ขายาวนะคะ ให้กลับกล้องแบบนี้
เอ้ยอย่าบอกเขาเดี๋ยวเขารู้กันหมด
ไม่ทันละ เอาหนึ่งสอง อ่ะเออ
แล้ว
เป็นไงล่ะสูงไหมล่ะ
มันก็จะดูเหมือนว่าเราอะตัวสูงมาก
อยากนั่งตรงนี้
โอ้โห ปีนถึงปะล่ะ
ป้าเดี๋ยวเราอุ้ม
โอ้โห
โอ๊ย
อืม
หนึ่ง
อืมสองอืม
โอเคร้อนลงค่ะ พี่เหมียวยังดียังพี่เหมียวไม่ล้มอ่ะใครอยากเล่นสไลเดอร์พี่แจมไหม
อ่ะ ไม่เอาร้อนตูด
เอาทางเดินลงไป underground
เราอยากเป็นอยู่ในรังอาจุมมา
แต่ร้านเขาปิดอยู่นะคะตอนนี้
เออ
อ่า
มก็คือเทคนิคก็คือ
เข้าแอปตลอด
เข้าแอปก่อนเลย
แต่ถ้าใครสายฝรั่งอ่ะ ก็จะไม่ชอบเข้าแอป อย่างหนูหนูไม่ชอบเข้าแอป
นี
แต่พี่แจมเขาสายแบบเอเชีย
่
โพสค่ะ
ถ้าโพสของแจมคือจะอันนี้เว้ย
บังแดด แล้วพี่แจมเขาจะชอบหน้าสวยๆ แบบยิ้มอะไรเงี้ย
เอ่อปมด้อยที่ต้องปิดตอนถ่ายรูปนะคะ ส่วนใหญ่ของแจนก็จะเป็นแขนค่ะ เพราะว่าแจนจะไม่มั่นใจ เพราะรู้สึกว่าตัวเองต้นแขนใหญ่ นี่ โอ้โห
นี่
เนยถ่ายรูปให้โพนี่สวยมากขอบคุณ
เป็นไงล่ะ สวยไหมล่ะขายาวสุด
ดีมาก Beauty Cam ดีมาก ไม่ต้องแต่งหน้าก็ยังสวย
โอ้ยอากาศร้อนมาก
เออเกาหลีหน้าเกาหลีหน้าร้อนไง
ตรงนั้นสวย เอาวิ่งไป เอาวิ่งไป
อ่ะ
ไปเตะบาส
กูหนาวไม่ไหวแล้ว
วันนี้ฉันผิดไปแล้ว ฉันมาตอนเที่ยง ฉันผิดไปแล้ว หนึ่ง สอง อืม มองไม่เห็นเลยอะแดดลง มองไม่เห็นต้องเข้าร่มก่อนวะ
เขาเขาที่ลง
หาทำนะ หาทำนะ ตอนเที่ยงถ่ายรูป หาทำ
ไม่เคยมาก่อนนะคะมาถ่ายรูปตอนเที่ยง ปกติเราจะแบบท้องฟ้าเออประมาณสี่ห้าโมงประเทศไทยจะกำลังดีนะคะทุกคน
แต่สวยนะ อืม
ถ้าอยากได้ท้องฟ้า แต่ถ้าอยากได้สวยๆหน่อยก็คือตอนเที่ยง
โอ้โห
แต่แนะนำว่าไหนๆก็เป็นอย่างนี้แล้วไปไปใส่บิกินี่ถ่ายที่ทะเลดีกว่า
สวยดีนะ
เออเหมือนเกาหลีมาก หมายถึงเหมือนตึกข้างหลังมันก็สัมพันธ์กันว่าเหมือนแบบเอออยู่ตึกที่เมียงดงอะไรอย่างเงี้ย
เออ เพราะว่าคือมุมเนี้ยมันไม่เห็นเสาไฟฟ้า
เออ
มันไม่เห็นเสาไฟฟ้าระยงระยาง
โอ้โหท้องฟ้าวันนี้มันสวยเหลือเกิน
นึกว่าจะโยน
หัวเราะปลอมหัวเราะปลอมหัวเราะปลอม
หัวล้อปลอม หัวล้อปลอมเก่ง
เฮ้ยยังไม่เด้งเลย
เอ้ย เฮ้ย ลงด้วยว่ะ ลงเฉยเลย อ่ะ เข้าร่มค่ะทุกคน
Underground
จะไปกังนัมอะ
เออ อืม
เหมือนปะ
ไปฮงแดใช่ไหมคะ โอเค ได้ค่ะ ก็เหมือนอยู่นะ
น่ารักปะ
น่ารักมันไม่มีดอกไม้ มันเลยเข้ากับ
แอบเด็ดมาดอกนึง ของลิลลี่ก็คือไปแล้วนะ
ถ้าคนถ่าย ถ้ามันสวยงามมันก็จะเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ
โอ้ยตายตายตายหัวหัว
แบบเหมือนแบบเออกำลังจะจับดอกไม้ดุกดิกเป็นยังไงนะ
เอา โอเค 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 ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เกือบเอาชีวิตไม่รอดนะคะ
ใช่ค่ะ
เนี่ยค่ะพอถ่ายเสร็จปุ๊บแสงมันฟ้ามันจะล่มขึ้นมาทันที
อ้าวฟ้าร่มทันทีนะคะ
แดดแดดหายเลย
มันจะเป็นอย่างนี้ค่ะ มันเป็นอย่างนี้นะคะทุกคน
คำเตือนสำหรับการถ่ายรูปนะคะ อย่ามาถ่ายรูปตอนเที่ยงค่ะสักบ่ายสามบ่ายสี่นะคะทุกคน
แต่ถ้าสมมติว่าเป็นแดดที่ตอนเที่ยงอย่างเงี้ย เราจะต้องหาที่ที่มีตรงเนี้ยกำบัง
มีหลังคา
หลังคา
หลังคา เพราะว่าถ้าเราไปกลางแจ้งแสงมันตก มันจะทำให้หน้าเราเหมือนแบบ
ตก
เอ๊ะทำไมเราไม่สวยวะ
เออ มันจะ
ใช่
เออ
ดูแบบมีเหมือนมีรอยเหี่ยวย่นอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ก็คือ
ใช่
แต่ถ้าเราถ่ายในที่เนี่ย อย่างเงี้ย มีหลังคาใช่ไหมคะ เวลาเราที่ เวลาเราถ่ายอะ แสงมันก็จะเข้าตรงนี้เรา แล้วตรงเนี้ยมันก็กันแดดลงหัวด้วย มันก็จะทำให้หน้าเราอะดูแบบสวยเหมือนคนใน Instagram ค่ะ
เหมือนคน Instagram ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราใช้กล้องที่เป็นพวก ไอโฟน กล้องจากโทรศัพท์มือถืออะตรงขอบเลนส์อะมันจะมีความแบบเขาเรียกว่าอะไรโค้งเลนส์มันโค้งเหมือนเลนส์เหมือนเลนส์แว่นตาเออซึ่งแบบถ้าหน้าเราอะอยู่ใกล้เฟรมเกินไปหรือว่าเราอะไปอยู่แบบซ้ายหรือขวาชิดเฟรมเกินไปเนี่ยมันจะทำให้ตัวเรายืดแล้วมันทำให้ตัวเราดูอ้วนเพราะฉะนั้นเราควรจะต้องอยู่ตรงกลางนะคะ
ยืด เออ ตาเออ หน้ามันจะยืด ใช่ ค่ะ เวลาถ่ายรูปทุกคนก็ถึงแย่งกันมาอยู่ตรงกลาง แล้วก็ไม่อยากอยู่ริมเนาะ
ใช่ หน้ายืดตัวยืดอ้วนนะคะ
แต่อย่างหนูหนูอยากให้มันยืดออกไปเพราะว่าหน้ายาวมาก
กดกล้องลงมาอย่างเงี้ยเราก็จะดูเตี้ยค่ะก็สั้น
ก็ดูเตี้ย เพราะฉะนั้นเราต้องถ่ายเสยขึ้นไปนิดนึงนะคะ
เสยนิดๆใช่แต่ว่าให้ให้ขอบให้ขาเนี่ยชิดกับ
ใช่
ชิดกับขอบเฟรม
ขอบ ขอบขอบเฟรมมากที่สุดอะไรเงี้ยคือถ้าเกิดสมมติเราเสยก็จริงแต่ขาเราอ่ะไม่อยู่ชิดขอบเฟรมจะกลายเป็นว่าก็อ้วนเตี้ยอยู่ดี
แต่ว่าขาไม่ชิดขอบเฟรมอะ เชิดเชิด เออเชิดอ้วนๆ
เตี้ย
การที่เราเนี่ยอยากจะแต่งรูปเพิ่มเติมนะคะ ขอแนะนำนะคะ แอป Beauty Cam กับเหมยตู
อ๋อ พี่แจมอะเขาชอบถ่ายสดจากคลิป เอ้ย จากแอปเลย
จากแอป
สีมันฟุ้งฟิ้งสวยงาม
เออสีมันแบบ สีมันสวยเลยอะไร
ไม่ต้องแต่งรูปสำหรับใครที่แบบแต่งรูปไม่ค่อยเป็นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าถ้าถ้าเนยอ่ะเนยชอบใช้ถ่ายจากกล้องแบบปกติแล้วเอาไปเข้าใน Lightroom คือไปปรับแสงไปปรับ shadow ไปปรับสีอะไรเงี้ยใน Lightroom เพราะเนยเนยรู้สึกว่าเหมือนแบบมันปรับได้ละเอียดมากกว่าแต่ว่าถ้าเกิดมันเป็นผ่านแอปเลยอ่ะมันจะเหมือนการฉาบฉาบฟิลเตอร์เออ
เออใช่ แล้วเราชอบแบบเลือกดึงสีได้นะคะ อย่าง Lightroom สมมติว่าเราเกลียดสีต้นไม้ เคยเห็นไหมคะ บางคนต้นไม้สีน้ำตาลมากอะแบบ
ใช่นึกว่าแบบ autumn อะไรอย่างงี้
เอ๊ะ อยู่ประเทศอะไรวะ อะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมต้นไม้สีเขาไม่เหมือนบ้านเรา
จริง
คือเขาดึง เขาดึงแสงสีต้นไม้ให้แบบเปลี่ยนสีได้ว่า เฮ้ย ให้มันสว่าง หรือให้มันเปลี่ยนโทน โทนให้มันเป็นสี เอ่อเขียวขี้ม้า
จากเขียว
หรือว่าไปเขียวเหลือง เขียวติดฟ้า อะไรอย่างเงี้ย อย่างท้องฟ้ายังเปลี่ยนเป็นสีชมพูได้เลยนะคะทุกคน
ใช่หรือบางคนไม่ชอบติดส้มติดเหลืองก็ดึงส้มกับ
ใช่
ดึงออก
เหลืองออกจนผิวขาวชะมัดเลยอะไร
ใช่แล้วว่าบางทีมันไม่ได้แต่งหน้าอะดึงปากขึ้นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย บอกเลยว่าอันนี้มันเป็นทริคที่ไม่เคยบอกใครมาก่อนค่ะ
ใช่ เราดึงสีท้องฟ้าประจำเลยอะแต่จะว่าไปนะคะวันนี้ก็คือร้อนจัดมาก คือเอาเอาจริงๆนี่เทปนี้เราถ่ายตอนปลายปีนะคะทุกคน แต่ก็งงว่า
คริสต์มาสแล้วนะ
อืมคริสต์มาสเหรอคริสต์มาสอะไรฉันนึกว่าสงกรานต์คือร้อนมาก เมื่อกี้ถ่ายรูปก็คือแบบเนี่ย
เกรียมแล้ว
เตรียมแล้วคือตอนแรกเนี่ยใส่เสื้อแขนยาวก็คือกะว่าแบบเออ feel แบบเกาหลีหนาวๆอะไรอย่างงี้ใช่ปะ
ยอมแพ้
แต่ว่าคือยอมแพ้ต้องถอดเสื้อเพราะร้อนมากแต่ถอดไปก็กูก็คือจะดำไหมหรือยังไง
เออ ใช่
กลับบ้าน
เออ
ไปเถอะ
เถอะ
ไม่เหม็นฉันยังตัวหอมเหม็น
เหม็น
ไป
เออ
กลับบ้านไปอาบน้ำ
ร้อน เราเสร็จภารกิจแล้วเราก็กลับบ้านสิคะ จะอยู่ให้ร้อนทำไม
เสร็จภารกิจคืออะไรคะ อ๋อ กินไม่ใช่อะไรได้รูป
ถ่ายรูป นี่อันนี้เราเอามาเองนะลืมบอก เอาไปซื้อดอกไม้มาที่ปากคลองตลาดตอนตีห้าเพื่อเอามาถ่ายรูป
ไป ร้อน ทำไมพี่ยังหอมอยู่เลย ดูหนูดิเหม็นเหม็น
เราเหรอ เรายังหอมอยู่เราตัวไม่เหม็น ขนาดเราใส่ชุดแบบนี้เรายังแบบหอมอยู่เลย ไม่เชื่อลองดมดมดม
หอมอ่ะ
นี่ นี่ไงครีมอาบน้ำฟลอเร่ อันนี้เป็นกลิ่น Lily Whitening มันจะแบบมีกลิ่นของ
ดอกลิลลี
ดอกลิลลี่อ่อนๆ
่
หอมๆอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ย
เป็นกลิ่นแบบธรรมชาติด้วย
ใช่ กลิ่นกุหลาบ
ไหนละอันนี้กินอะไร
กลิ่นกุหลาบกลิ่นดอกกล้วยไม้
กล้วยไม้ สโนโลตัสโอ้ว้าวอ๋อเป็นแบบ
โลตัส
cool ด้วยเป็นแบบเย็น
ใช่
คือแบบมีหลายสูตรแต่ว่าเราอ่ะ
อ๋อ
เราชอบกลิ่นดอกลิลลี่
อ๋อ
เออแล้วจริงๆเวลาเราออกไปร้อนๆมากแบบเนี้ยคือมันก็จะมีแบบว่าเออคราบเหงื่อแบคทีเรียแบคทีเรียอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
แล้ว
เออ
แต่ว่า
เธอเหงื่อออกเยอะม
หนูเหงื่อออกเยอะม
ใช่เป็นมนุษย์ม
าก
าก
นุษย์แบบเหงื่อเปรี้ยวอย่างงี้
เออต้องต้องล้างหน้าอย่างเงี้ยเลยนะเอาสบู่ถูหน้าเลยฮะ
<laughs> แต่โอ้โห
เออ
คืออันเนี้ยมันยับยั้งแบคทีเรียได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
โอ้โหย
เหมาะกับเด็กหญิงชลดามากค่ะ
ก็คือ
เด็กหญิงชลดา
ต่อไปนี้เด็กหญิงก็จะอาบน้ำบ่อยขึ้น
แล้วก็นอกจากนั้นมันก็เป็นสูตร whitening ด้วยนะ
ใช่ นี่ไง Lily Whitening
อ๋อ
เออ
ผิวกระจ่างใส
ใช่ แล้วก็มีแบบมอยส์เจอไรเซอร์ด้วยทำให้ผิวเราไม่แห้งเวลาที่เราแบบอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
ชุ่มชื่น
แล้วหนูรู้นะจริงๆเขามีส่วนผสมของ licorice หรือว่ารากชะเอมเทศ
อ๋อ
อ๋ออ๋อรู้ได้ไงอ่ะ
อ้าวหนูหนูเห็นเขามีรีวิวอ่ะ
อ๋อไปอ่านรีวิวมา
อ๋อ
อ่านแล้ว
เอารู้รู้เยอะกว่าเราอีกนะ
ฮ่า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 
และตอนนี้นะคะเขาก็มีโปรซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะ เพียงราคาแค่หนึ่งร้อยสิบห้าบาทเท่านั้นเองค่ะ นี่ก็เพิ่งไปสอยมาเลยกับแจงนี่เห็นปะเยอะเลย
โอ้ว้าว ว้าว
ใช่ เข้าไปดูได้เลยนะคะที่ Lion Shop ออนไลน์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างล่างนี้นะคะ
เอาละค่ะ เดี๋ยวเราสามคนขอตัวไปอาบน้ำกันก่อนนะคะ
ใช่ค่ะ เราจะไปอาบน้ำแบบผิวนุ่มหอม
ผิวนุ่มหอมสวย
หอมสวย
สวยพร้อม
พร้อมเกิน
พร้อม
เกินต้านด้วยฟลอเร
ต้านด้วยฟลอเล่
งั้นเดี๋ยวหนูอาบก่อนนะ
เอาไปเลยใช่ไหม
ใช่
อ่ะเอาสองขวดเลยเหรอ ใช้ไม่พอใช่ไหม
บ๊ายบาย เอาละค่ะ ไงก็อย่าลืมนะคะเหมือนเดิมค่ะ ฝากติดตามพวกเรา Piglet and Twins ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็
กดไลค์
Subscribe นะคะ แล้วก็ไม่พลาดทุกคลิปของเราก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ อย่าลืมไปซื้อกันมานะคะ หนึ่งแถมหนึ่งนะคะหนึ่งร้อยสิบห้าบาทเท่านั้น